นี่ก็นั่งรถอยู่นะคะ ห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์นะเนอะเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆอะนะคะ จัดการเรื่องบ้านนะคะ ตอนนี้เกดก็ประกาศขายบ้านใช่ไหมคะ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกนะคะที่เปิด Open House นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือดูบ้านแบบเยอะมาก ดูมาแบบดูมาเป็นเดือนแล้วอะนะคะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไงหลังนี้เดี๋ยวเกดจะอธิบายอีกทีนะ เพราะมันเป็นหลัง construction เพิ่งสร้างใหม่เลยนะคะ แล้วก็ เกดชอบ new construction นะ เหมือนกับบ้านเกดที่เกดเคยที่เกดซื้อมาล่าสุดนี่ที่เกดกำลังจะขายนะคะ ก็คือเขาเอาบ้านเก่านะคะ knock down หมดเลย แล้วก็ทำเป็นบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้เกดก็มาดูบ้านหลังใหม่นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะชอบนะ แต่เดี๋ยวยังไง จะสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่สามารถดูได้ง่าย เพราะว่า ไม่มีคนมาเอเย่นอะไรเงี้ยพามาดูนะคะ เพราะว่าเป็น เขาเขาบอกรหัสล็อกบ้านมาให้นะคะ เดี๋ยวไงจะเข้าไปดูกันเนอะ This house is like um
We gotta go in downstairs, but I just wanted to see the view.
two acre
Yeah.
ประมาณสองเอเคอร์ติดๆนะคะ หลังนี้นะ ฝั่งนู้นน่าจะกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เป็นสไตล์ colonial นะคะ เกดอยากได้สี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ แต่ตอนนี้บ้านหลังนี้มันสามห้องนอนสามห้องน้ำเดี๋ยวไงเกดจะไปดูว่ามันมีพื้นที่ใช้สอยสามารถสร้างเป็น ทำเป็นสี่ห้องนอนได้หรือเปล่านะ ด้านในนี้ก็เป็น ลานจอดรถนะคะ จอดรถได้สองคันนะคะ มีสองประตูนะ แล้วก็มีประตูทางเข้ามานะคะ นี่เป็นห้องจอดรถนะคะ แล้วก็อีกห้องนึง Can you turn on the light? Ooh, this can be another room.
Yeah.
No? Let me take a look. Here we go. Let me see. นี่น่าจะเป็น ห้องนอนชั้นล่างนะ แต่ว่า มันไม่มีหน้าต่างหรือเปล่า นะคะ โอเค อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ
Yeah.
This is great. This is can be um, another bedroom นะคะ
This would be easy to finish.
น่าจะเป็นห้องด้านล่างได้อีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องนอนนะ อันนี้เป็น
Yeah, this would be easy to finish.
อันนี้ยังไม่ finish นะคะ เป็น basement นะคะ เป็น basement นะคะเพื่อนๆ
Window, door.
Window is not much, it's just like only one window.
It doesn't.
อันนี้ประตูออกไปด้านนอกนะคะเพื่อนๆ คือเกดจะหาห้องที่มันทำเป็นสี่ห้องนอนได้นะคะ ถ้า basement ข้างล่างนี้ใส่หน้าต่างได้อีกก็น่าจะเป็นห้องนอนได้นะ แล้วก็บล็อกอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ แต่ชั้นบนน่าจะเป็นแค่สามห้องนอนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ แล้วก็นี่เป็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่ง แต่ไม่มีหน้าต่างมันน่าจะอึดอัดนะ อืม โอเคค่ะ ขึ้น เราขึ้นผ่าน อ่า ขึ้นผ่านทาง garage นะคะ จะบอกอีกทีนึงว่าบ้านหลังนี้เกดถ่ายได้นะคะ บ้านอื่นเกดไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเขา open house ก็จะมีเอเย่นมีคนหลายคนนะคะ เกดก็ไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะถ่ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเริ่มจากประตูหน้าบ้านนะคะ So this is the front door. อันนี้ทุกอันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะ ทางเป็น hallway นะคะ แล้วก็เดินประตูเข้ามานี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นบนนะคะ มาทางซ้าย มาทางซ้ายก็จะเป็นห้อง ห้องอะไร ห้องกินข้าวหรือเปล่า No, this is I think this is the living room นะคะ เป็นหนึ่งห้อง
This is great.
เกจะบอกว่าบ้านที่นิวอิงแลนด์นะคะ ทางที่เกดอยู่ทางตะวันออกนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่จะบ้านเป็นบ้านเก่านะ บ้านใหม่นี่จะแบบน้อยมากนะคะ แต่เกดชอบหาบ้านใหม่กันนะคะ แต่ก็ไม่รู้เนอะเดี๋ยวก็ต้องดูไปนะ แล้วก็อันนี้ทางด้านขวานะคะ เข้ามาจากประตูก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารนะคะ แล้วก็บ้านที่เกดอยู่ตอนนี้ที่เกดซื้อเกดก็ซื้อจาก construction นะคะ คนจากคนที่เขาก่อสร้างคนที่เขามีเงินนะคะ ซื้อบ้านแล้วทำซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านนะคะ แล้วเกดก็ซื้อต่อจากเขาอะนะคะ อ่า อันนี้เข้ามาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แสงนิดนึงเนาะ นี่นะคะเป็นห้องครัว ห้องครัวใหม่พื้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะ living room นะคะเพื่อนๆ ก็มี fire อ่า place นะคะ ตรงนี้เป็นเป็นแก๊ส น่าจะเป็นแก๊สอ่าฮะ ก็ high ceiling นะคะ เกดชอบ <laughs> I love it แล้วก็ออกไปหน้าระเบียงนะคะ นิดนึงนะคะสองเอเคอร์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวบ้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็โอเคนะคะ เป็นห้องอีกห้องนึงสไตล์ colonial เวลาเข้ามาก็จะแบ่งซ้ายแบ่งขวานะคะ ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำด้านล่างนะคะหนึ่งห้องนะ นะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง
Lots of storage. I think this is a I think this is a pantry.
So they don't have a bathroom here. This is pantry.
I think, which is awesome.
Pantry is gonna be awesome right here นะคะนี่จะน่าจะเป็นห้องเก็บอาหารนะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนอะอยู่นะคะ แล้วนี่ห้องน้ำ So they don't have a bathroom, I mean a toilet.
Not yet. And then that's gonna be washer dryer.
อันนี้เป็น อ๋อ นี่จะน่าจะเป็นห้อง อันนี้น่าจะเป็นห้องอันนี้นะคะ ห้องอะไรอะห้องซักผ้านะคะ
Excavator.
อยู่ชั้นล่างนะ
I like these countertops.
Yeah.
Oh, take this.
โอเค มีโบรชัวร์นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ หลังนี้ หลังนี้อ่า อยู่ที่ <laughs> จะบอกราคาดีหรือเปล่า อ่า เอาไว้ก่อนดีกว่าเนอะนะคะ นี้ซิงค์นะคะ ซิงค์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่อะไรเลยนะ เดี๋ยวอ่าจะลองขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ โนอา ตาตา ค่ะ ก็ไงเดี๋ยวเอาโบรชัวร์ไปไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวกิจจะพาขึ้นไปดูชั้นบนต่อนะคะ ก็ชอบอะอยากได้ <laughs> ก็ อยากได้อะไม่รู้จะตอบว่ายังไง <laughs> ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะ อันนี้บันไดขึ้นไป
Babe,
อันนี้บันไดขึ้นไป
I love it.
Now you love it. You're welcome. <laughs> บ้านที่เกดไปดูในส่วนใหญ่ที่เกดบอกอีกทีบ้านนิวอิงแลนด์ที่รัฐที่เกดอยู่นะคะ แล้วก็รัฐใกล้เคียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเก่านะคะ เป็นบ้านเก่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่านะคะ ที่เขาทุบ ทุบออกไปนะคะ แล้วสร้างใหม่นะคะ จะหาบ้านใหม่ได้ยากมากนะคะ แล้วจะบอกว่าราคานะคะ บ้านตอนนี้นะคะ พุ่งกระฉูดเลยนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยต่ำในรอบ ห้าสิบ ปีนะคะทำไมคนเขาถึงอยากขายอยากซื้อใหม่กันนะคะ เพราะว่าบ้านได้ราคามากนะคะ นี่เป็นสองซิงค์นะคะเพื่อนๆอ่าซิงค์นะคะ อันนี้น่าจะเป็น master bathroom นะคะ เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่า master bathroom น่าจะไม่ได้เป็น shower นะ อันนี้เป็น shower นะคะ แล้วก็ในห้องนี้เป็นห้องเหมือนกับว่าเก็บ เก็บผ้าเก็บอะไรพวกนี้นะคะ uh, I'm not sure this is like master or not, but master supposed to be a tub, right?
Yeah, it is. No, this is the master.
This is master. อ๋อ ไม่เป็น tub นะ ไม่เป็นอ่างอะ่ะ เป็น shower นะคะ
It's okay.
อ่าฮะแล้วก็อ่าอันนี้ห้องนอน I think it's pretty small
Yeah.
um for master เอ่ออันนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องเสื้อผ้านะคะ
It's big enough.
ยังไม่เสร็จอะไรนะคะ
Big enough.
อ่า
I like it.
ด้านนอกก็เป็น bench. What's that called, bench?
Yeah.
I call it bench.
Yeah.
อู้ เป็น storage ด้วยนะคะตรงนี้นะนะคะ
That's cool.
อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนนี้ How many bedroom in up here?
Three.
Three. โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นห้องอู้อันนี้เล็กจังเลยอ่ะเอ่อห้องเสื้อผ้าเหรอ เล็กมากเลยอ่ะ เล็กกว่าห้องลูกชายของที่เกดอยู่อีกนะคะ ก็คงอาจจะต้องตุซื้อตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไว้เอ่อก็เล็กนะคะ อันนั้น แล้วก็อันนี้ทางเดิน มาอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำระหว่างกลาง โอ้ bathtub right here อันนี้ one sink นะคะ ซิงค์เดียวนะคะ ไฟ So they have a tub right here, small tub.
Mm-hmm.
Tub is so small.
It's okay.
ไม่ไม่ใหญ่นะ คะ
So it has what, two and a half bathrooms, right?
เอ่อ two and a half, yeah. เอ่อแล้วก็ห้อง นี้อีกห้องหนึ่งนะคะ
I like this area.
ห้องนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็โอเค I I just uh yeah, small wardrobe, like small closet. Nice and bright in here.
Yeah, very.
Yeah, very nice and bright. สว่างมากนะคะ อันนี้เหมือนกับเขาน่าจะก่อสร้างอีกหลังหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นนะนะคะ ซื้อบ้านที่อเมริกานี่ค่อนข้างยากมากมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้สามีเกดเนี่ย คือไม่อยากย้ายที่ทำงานนะคะ อยากจะอยู่ที่ทำงานเก่านะคะ ซึ่งการขับรถจะต้องไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้องไม่เกินเลยนะคะ แล้วก็อ่า
Ooh.
อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงเรียนจะต้องดีนะคะ เพราะว่ามีบ้านบางหลังเนี่ยเกดชอบชอบ คือที่เกดไปดูเนี่ย ราคาได้อะไรได้มีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยสวยนะคะ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ดีนะคะ โรงเรียนบอกว่า อ่าสกอร์ไม่ดีนะคะ ก็ไม่อยากได้นะคะ แต่พอหลังที่อยากอ่าไม่อยากได้ <laughs> บางทีโรงเรียนดีนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเลือกยากนะคะ uh, be careful <laughs> อันนี้ขึ้นไปด้านบน อันนี้เหมือนที่บ้านบ้านเกดก็มีนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ด้านบนนะคะ ก็ um, I think we should talk to them. Yeah, they're not gonna finish this until like somebody like put an offer.
Right.
ก็เกดคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะยังเขายังไม่สร้างต่อนะคะ จนกว่าเขาบอกว่าเลือกสีเลือกอะไรได้นะคะ เลือกพื้นเลือกอะไรได้นะคะ เขาคงยังไม่ทำต่อจนกว่าจะมีคน offer นะ แล้วก็คิดว่ายังไม่มีคน offer นะคะ ก็อยากจะเสนอราคานะคะ แต่เกดจะต้องปิด เกดจะต้องปิดบ้านอู้เกดจะต้องปิดบ้านเกดก่อนนะคะ ปิด ปิดแปลว่าอ่าเช็ค offer แล้วก็เช็คคนมาอ่าตีประเมินราคาบ้านเกดนะคะ แล้วเกดก็ถึงจะเสนออ่าเกดจะ offer ตรงนี้ไปต่อนะ จะได้ไม่ต้องเสียอะไรซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนอะนะคะ อ่า อันนี้บันไดลงไปนะ คือยังอะไรยังไม่เสร็จเลยเนาะ um I can live with this.
I love it.
I love it.
We're gonna have to finish the basement
Yeah.
to make it an in-law.
Right. Yeah. If not, I mean, like kids still young, they can like live upstairs.
Right, exactly.
Yeah, we'll see. They can stay together for now นะคะ น้องๆก็ยังไม่โตนะคะ อ่า ก็ยังไม่รู้นะคะอีกสามสี่ปีอาจจะย้ายอีกรอบนึงก็ได้ <laughs> ก็อ่า yeah, for now I I kinda like it.
Love it.
I love it นะคะ ก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไง อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ บ้านที่อเมริกานะคะอ่าเกดบอกนิดนึงนะคะ หลังนี้นะคะอ่าไม่ได้อยู่รัฐที่เกดอยู่นะคะ เกดอยู่รัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ หลังนี้อยู่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ซึ่งไม่ไกลนะคะ อยู่รัฐนิวแฮมป์เชียร์นะคะ แล้วก็อ่าถามว่านิวแฮมป์เชียร์เนี่ยภาษีบ้านแพงนะคะ บ้านค่อนข้างที่จะถูกแต่ตอนนี้บ้านไม่ถูกเลยนะคะ ทุกที่เลยนะ บ้านไม่ถูกนะคะ บ้านแพงนะคะก็ค่อนข้างที่จะแพง แต่ถามว่าบ้านใหม่มันก็คุ้มนะคะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหลังนะคะที่ชอบนะคะ ก็ดูกันต่อไปนะคะ เกดจะมีเวลาเนอะยังไม่ได้รีบนะคะ ว่าจะต้องเอาเลยนะคะ เพราะก็ยังมีบ้านอยู่นะ แล้วก็อ่าอะไรก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ ที่ถ่ายได้ก็ที่บอกนะคะ เพราะว่าไม่มีคนนะคะ เป็น private นะคะ ซึ่งซึ่งเราได้ประตูปลดล็อกนะคะ เข้ามานะคะ เขาให้มานะคะ เจ้าของนะคะ ก็เก๋เลยสามารถถ่ายให้เพื่อนๆดูได้นะคะ อันนี้เป็นสไตล์ colonial นะคะ เกดชอบ colonial นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรอบนอกให้ดูนะคะ
So I wonder if they're gonna do something about that.
Yeah. It's okay.
It's okay. Nice car.
<laughs> เป็นไรลูก อ่า หนูอะ
Don't be afraid.
อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อ่า มันไม่เหมือนไม่ได้หญ้านะ
How about Jack?
อ่า
There's no fence.
Yeah, no fence yet. อันนี้ด้านหลังของบ้านนะคะ อ่า ด้านหลังของบ้านนะคะ นี่ด้านข้างรถบรรทุกบรรทุกก็ยังอยู่เลยเนาะ แดดค่อนข้างแรงนะคะ อ่า นี่คือตัวบ้านนะคะที่เกดมาดูนะ นะคะ แล้วก็ อ่า โล่งๆนะคะ ยังไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนะ
Doctor?